สวัสดีวันติ๊ดนะเจ้าวันติ๊ดวันหยุดพักผ่อนอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัว อยู่กับการทำกิจกรรมใดๆก็ตามแต่นะคะ อ่า วันนี้ก็ได้เมนู เมนูแรกนะเจ้ามื้อแรกของวันติ๊ดเลยก็คือ ข้าวผัดกระเทียมน้ำมันน้อยที่สุดกับไข่ดาวไม่สุก แต่ว่าพอเอาโปะหน้ากล่องนะเจ้ากัดด้วยความฮ้อนเนาะก็กลายเป็นไข่ดาวสุกไปละ นี่ป้าแม่กานะเจ้าฮื้อมะนาวมาซีกน้อยๆนะเจ้าตัดเลี่ยน อ่ะ เฮาก็บีบเข้าไป บีบไปเลย บีบไปเลย อืม โอเค แล้วก็อันนี้เป็นน้ำซุปนะเจ้า แค่มะนาวเกิ่งซีกบ่ปอนะเจ้าเพื่อความอร่อย เฮาจะมาเหยาะแม็กกี้แหมกาม อ่า อ่า ตอนนี้นะเจ้าเตรียมพร้อมสำหรับการกินแล้วเรียบร้อย ข้าวผัดไข่ดาว โอเค ขอตัวไปจัดการกับจานนี้ก่อนนะเจ้า.